สวนจันทร์ปทุมธานี หรือชื่อเต็ม ตามบัญชี Google Map ว่า สวนจันทร์ เรือนแรมรอนสื่อตะวัน อยู่ตำบลบางหลวง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ใกล้ถนนกาญจนาภิเษกตะวันตก จุดบรรจบกับถนนราชพฤกษ์ อนุญาตให้ปิกนิก แคมปิ้งค้างแรมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ที่อนุญาตอย่างนั้น ก็เพราะที่นี่เป็นสำนักงานชานกรุงของมูลนิธิสื่อตะวัน ด้วยนั่นเองครับ